เณรน้อยขี้สงสัย เมื่อสี่สิบปีก่อน นอกจากยิงนกตกปลาช่วยพ่อแม่ทำนา ดำผุดดำว่ายตามลำคลอง จับปลา หน้านากลางทุ่งตอนฝนตกฟ้าร้อง มักจะนอนเอาตัวลงไปในแปลงนา หัวโผล่จากน้ำตามที่พ่อสอน เพราะกลัวฟ้าผ่าและรักษาอุณหภูมิร่างกายไม่ให้หนาวจากลมและฝน อีกกิจกรรมที่พลาดไม่ได้คือ บวชเณร เพราะขนมเยอะ ของกินมีแต่ของอร่อยๆทั้งนั้น สิ่งหนึ่งที่เป็นความเชื่อและโดนปลูกฝังให้เชื่อ ตามที่หลายๆท่านเจอคือ แสงสีเขียวหรือส้ม หรือบางทีอาจจะเป็นลูกไฟที่พุ่งขึ้นมาจากหนองน้ำ บ่อปัก ป่าช้า หรือที่ทางโบราณสถานเก่าแก่เหล่านั้น สมัยนั้นปู่ย่าตายายบอกว่า มันคือดวงวิญญาณ หรือแม้แต่ผีต่างๆ ตามแต่พื้นที่ที่บอกกล่าว ส่วนสามเณรน้อยรูปนี้ไม่ค่อยกลัว แต่กลับขี้สงสัยเป็นอย่างมาก เพราะสมัยก่อนมันสวยและสว่างดี หลังจากที่เคยเจอเจอกับตัวเองมาสองสามครั้ง ในคืนวันพระใหญ่ ครั้งแรกคืนเดือนมืดลุกมาทำธุระ แล้วมองตรงไปป่าช้าที่ท้ายวัด เณรน้อยขี้สงสัยเดินย่องไปหาด้วยความอยากรู้ ลูกบอลสีเขียวเท่ามะพร้าว ผิวเนียน เขียวมรกต แสงคงที่ ลอยเคว้งกลางป่าช้า ใกล้ต้นยางหลายร้อยปี เณรน้อยย่องเข้าไปหาด้วยอาการตื่นเต้นและอยากรู้ วุบ หินก้อนเล็กจากมือเณรน้อยวิ่งผ่านลูกไฟเขียวลูกนั้น รูปร่างกลับมาเหมือนเดิม แต่คราวนี้แสงเขียวนั้นสีเข้มขึ้น ต่อมาพึบ อังสะสีเปลือกไม้ปลิวคุมลูกไฟเขียวเข้มลูกนั้น เณรน้อยหัวเหน่งใช้วิชาตะคุบกบตามคันนามาใช้ให้เกิดประโยชน์ ลูกไฟสีเขียวถูกคุมด้วยอังสะ สองมือน้อยกำไว้แน่น และกะจะห่อไว้ไปดูที่กุฏิตอนเช้า แต่ผิดคาดลูกไฟสีเขียวลอยทะลุอังสะขึ้นไปบนอากาศ แต่หารู้ไหมเณรน้อยนักล่าวัยเด็กคว้าท่อนไม้ฟาดตามไปทันที ล่วงผอยไม่มีอะไรเกิดขึ้น ดวงไฟลูกนั้นลอยหายขึ้นไป และค่อยๆคลายหายไป เณรน้อยเดินกลับกุฏิด้วยความสงสัย ไม่ได้สงสัยว่ามันคืออะไร แต่สงสัยว่าทำไมถึงจับไม่ได้ กำลังจะก้าวขึ้นบันไดกุฏิเณรน้อยต้องผะเกือบตกกุฏิ หลวงลุงถือไม้เรียวก้านมะยมยืนรอสีหน้าเรียบเฉย ล้างเท้าก้าวขึ้นบันไดกุฏิเดินผ่านหน้าหลวงลุงไปกราบพระและเตรียมจะเข้านอน เสียงที่ไม่อยากได้ยินดังก้องมาทันที เณรมานั่งลงตรงนี้ก่อน ครับหลวงลุงพูดจบนั่งลงกราบหลวงลุงพร้อมทั้งยื่นมือออกไป เหมือนรู้งานว่าจะเจอและต้องทำอะไร เพี้ย ก้านมะยมฟาดลงบนสองมือน้อยดึงมือกลับพร้อมสะบัดด้วยความเจ็บแต่ไม่ร้องไห้ รู้สึกยังไงบ้าง กับการที่เราไปรบกวนและทำร้ายคนอื่น เณรน้อยเงียบไม่มีเสียงตอบรับจากไม้เรียวที่ท่านฟาด เข้านอนเถอะพรุ่งนี้ออกบิณฑบาตแต่เช้า หลวงลุงลุกขึ้นไปที่นอนเณรน้อยใช้สองมือลูบหัวเหม่งเพื่อบรรเทาความเจ็บและมึนงง อะไรนอ คำถามเดียวที่อยู่ในหัว หลวงลุงเหมือนรู้ว่าเราไปทำอะไรมาเพราะจริงๆคือเราแค่ไปฉี่แค่นั้นเอง คุณคิดทั้งคืนจนเที่ยงคืนและผลอยหลับไป เช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากฉันเช้าเสร็จเห็นมีงานบางอย่างคึกคักที่วัดแต่ไม่สนใจ เพราะหัวกำลังนึกถึงลูกเขียวๆนั่น ผ่านไปร่วมชั่วโมงหลวงลุงพาเณรน้อยอีกคนมาหา ใช่แล้วเณรหำเพื่อนสนิทท้ายบ้าน เวลาผ่านไปเกือบครึ่งเดือน เณรน้อยเล่าเรื่องที่เจอ ให้เณรหำฟังเลยวางแผนกันในวันพระใหญ่อีกอาทิตย์หน้า สิ่งที่เตรียมกันคืออังสะหลายผืนซ้อนกัน ไม้ยาวๆผูกกระสอบถุงปูนซีเมนต์เพื่อไม่ให้หลุดลอดไปได้ ถึงเวลาออกลุยเวลาเดิมสองเณรออกลุยเณรหำเป็นพลสื่อสารดูหลวงลุงและใช้มือให้สัญญาณต่างๆรออย่างสงบอยู่ราวสี่ทุ่มกว่า สิ่งที่รอคอยกำลังผุดออกมาจากพงหญ้าข้างต้นไม้ใหญ่ จากฟองสบู่เล็กๆเขียวซีดๆค่อยใหญ่ขึ้นและเข้มขึ้นกำลังขยายตัวและกำลังจะลอยออกจากดิน เณรหำส่งสัญญาณมือให้เพื่อน ที่นอนเป็นสไนเปอร์พุ่งตรงไปอังสะหลายชั้นคุมหมับทันที บอลลูกเขียวนั้นเหมือนรู้งานพยายามมุดหาทางออก เณรน้อยพลวันกับการยื้อรัด ฟู่ มันสลายตัวในอังสะมีแต่ความว่างเปล่าไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีรส เณรน้อยเอาลิ้นเลียและดมดูตรงสบง เณรน้อยกับเณรหำเริ่มเซ็ง แต่เณรหำมีท่าทีระแวงและกลัวหลวงลุงมาเจอ เลยอาสาแอบกลับไปดูว่าหลวงลุงตื่นหรือเปล่า ถ้าไปถึงหลวงลุงตื่นจะไอถึงที แล้วให้ทำท่าฉี่แล้วค่อยๆเดินกลับนะ ถ้าไม่ตื่นจะไม่ส่งสัญญาณ ผลปรากฏว่าเณรหำแผนกสื่อสารไม่ส่งสัญญาณ แผนจึงยังคงดำเนินต่อ รออีกหลายประเดี๋ยว ลูกที่สองสีเหลืองอำพันกำลังก่อตัวขึ้นใกล้ๆหนองน้ำป่าช้าฝั่งโน้น เอาไป สองเณรน้อยกำลังเป็นพลทหารราบมุ่งต่อไป ใกล้จะถึงแล้วแต่ลูกบอลสีเหลืองออกเขียวนิดๆนี้เหมือนลอยขึ้นประมาณหนึ่งเมตรแล้วหยุด และค่อยๆเคลื่อนตัวเข้ามาหาเณรสองรูปนี้ เณรทั้งสองยืนปวด เณรน้อยกางอังสะ มารู้ทีหลังว่าอังสะนั้นเป็นของหลวงลุง เณรหำไปขโมยมา เณรหำถือไม้ยาวพร้อมถุงปูนซีเมนต์ พึบพับพึบพับอีลุงตุงนังทั้งบริเวณเงียบเสียงและการเคลื่อนไหวทั้งปวง ทั้งป่าช้าเงียบกริบ มีแค่เสียงจิ้งหรีดและกบเขียดร้องเป็นจังหวะตามธรรมชาติ ทุกอย่างสงบโลกตรงบริเวณนั้นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นานแสนนาน แสงเริ่มสว่างขึ้นลำไรพอมองเห็นรอบข้างแล้ว ร่างกายเณรน้อยกำลังเคลื่อนที่ไปด้านหน้า แต่เอ๊ะทำไมมีคนนั่งมากับเราด้วย วัยรุ่นเด็กคนแก่ทั้งชายหญิงปนกันไป ทุกคนนั่งมองไปด้านหน้าตามสิ่งที่เป็นพาหนะที่พาเราไป ทุกคนมีแววตานิ่งไม่กระพริบตา มองไปด้านหน้าอย่างเป็นระเบียบ แปลกอย่างยิ่งสีผิวของคนเหล่านั้น ต่างมีสีที่ต่างไปบางคนเขียวช้ำบางคนซีดเผือด บางคนเหลืองอ๋อยดำช้ำแดงกร่ำ ทุกคนมีสีผิวต่างกัน เณรน้อยยกแขนอันผอมกระร่องขึ้นมาดู อ้าวปกติแฮะ เณรน้อยกำลังพินิจว่าไอ้ที่นั่งอยู่นี้มันคืออะไร มันคือเกวียนใช่แล้วเกวียน แต่ทำไมไม่มีวัวหรือควายลากไป เณรน้อยเริ่มสงสัยขึ้นอีก ช่วงเวลาที่เณรน้อยกำลังสงสัยนั้นพอหันมามองคนที่นั่งมาด้วย เริ่มทยอยลงด้านขวาของเกวียน เณรน้อยจะลงด้วยแต่เหมือนขาขยับไม่ได้ เพราะเกวียนที่นั่งมานั้นกำลังวิ่งขึ้นเนินลาดหินโล่งเตียน มองออกไปด้านหน้าเห็นแอ่งหินลึกประมาณอกของเณร โดยนับแล้วได้เจ็ดแอ่ง โดยแอ่งแรกมีสีเหลือง และค่อยเปลี่ยนสีเขียวไปเรื่อยๆจนแอ่งสุดท้ายแอ่งที่เจ็ดที่มีสีเขียวมรกตสวยมากดังภาพเขียนบนผนังโบสถ์ที่คุ้นเคย เกวียนประหลาดหยุดลงที่แอ่งแรก อ้าวแล้วเณรหำล่ะตายละเณรเพื่อนไปไหนก่อนที่จะตะโกนเรียกเพื่อนเณรมองไปด้านขวาที่แอ่งแรกกลับตกใจเป็นอย่างมาก เพราะคนที่โดยสารมาด้วยกันนั้นเดินเรียงแถวตอนหนึ่งลงไปที่อ่างแรก บางคนจมหายไปในแอ่งนั้น บางคนเดินขึ้นจากแอ่งและไปต่อแอ่งต่อไป แทบเข่าอ่อนคนที่จมหายลงไปนั้นกลับกลายเป็นลูกบอลขนาดเท่าลูกมะพร้าวสีเหมือนกันกับน้ำในแอ่ง พร้อมลอยขึ้นเหมือนลูกโป่งและลอยหายไปคนละทิศละทาง เณรตกใจปนสงสัย ร่างเณรน้อยไหลไปตามทางเดินคู่ขนานกับคนที่เดินลงไปตามแอ่งที่สอง สาม สี่ตามลำดับ และเช่นเดิม บางคนเดินไปต่อแอ่งต่อไป บางคนจมหายและเป็นลูกบอลสีเหมือนน้ำในแอ่งเช่นเดิม ความรู้สึกอยากจะจับลูกบอลสีเหล่านั้นคงมีอยู่ในหัวเณรเช่นเดิม แต่คราวนี้อุปกรณ์ไม่มี อังสะก็ต้องใช้เพราะอากาศค่อนข้างเย็น จนมาถึงแอ่งที่ห้าสีในแอ่งนี้ช่างคุ้นเคยเหลือเกินเหมือนเคยเห็น วัยรุ่นชายคนหนึ่งกำลังเดินลงแอ่งนี้พร้อมกับหันมาสบตากับเณรน้อยพร้อมทั้งยิ้มมุมปากนิดเดียวและจมหายไป ก่อนที่เณรน้อยจะนึกได้ ลูกบอลลูกนั้นลอยโผล่ขึ้นเหนือแอ่งน้ำแล้วหยุด ใช่แล้วลูกบอลสีเหลืองอารามลูกนั้นที่เณรและเณรหำจะจับกัน หยุดมองสักพักเหมือนกำลังจะบอกอะไรบางอย่าง แต่ร่างกายเณรโดนเคลื่อนย้ายไปจนถึงแอ่งสุดท้าย แอ่งที่เจ็ด ที่มีสีเขียวมรกตสวยงามเกินบรรยาย ยายคือคนสุดท้ายที่เหลือมาถึงแอ่งนี้ ยายมีสีผิวเหลืองเหมือนขมิ้นอ่อน ผิวเนียนเรียบ เณรหยุดตรงนี้ยายหันมามองเล็กน้อยพร้อมกับรอยยิ้มที่อบอุ่นเหลือเกิน รอยยิ้มเหมือนยายของเณรที่ตาบอดและจากไปเมื่อสามเดือนก่อน เณรน้อยน้ำตาไหลไม่ใช่กลัวแต่คิดถึงยาย คิดถึงบ้าน คิดถึงโยมพ่อโยมแม่ปู่ตาและหลวงลุง ยายจมหายไปในแอ่ง ลูกบอลเริ่มลอยขึ้น ใช่แล้วลูกบอลเท่ามะพร้าวเขียวสว่างสดใส มันคือลูกบอลที่เณรเจอครั้งแรกลอยอยู่ตรงหน้าพักใหญ่แล้วค่อยๆสูงขึ้นและจากไป น้ำตาไหลออกมาจากสองแก้มน้อยๆอยากกลับบ้านแล้วทางสามแพร่งคือจุดที่เณรน้อยยืนน้ำตาไหล มองตรงไปผ่านหมอกสลัวมีชายโบราณสองคน ร่างกายกำยำนุ่งผ้าเตี่ยวไม่ใส่เสื้อหามอะไรบางอย่างโดยแบกไม้ไผ่ผูกขาและแขนห้อยขึ้นเหมือนการหามหมูป่าอะไรเทือกนั้น ใกล้เข้ามา จนถึงระยะมองเห็น ชายสองคนหยุดที่เณรน้อยด้วยสายตาทะมึงทึง แล้วเอ่ยขึ้นว่า เณรน้อยเลือกเอาว่าเจ้าจะไปทางไหน เลี้ยวซ้ายหรือจะย้อนกลับไปจากทางที่เรามา เณรน้อยหลังจากเจอชายโบราณสองคน หามคนตายคล้ายหามหมูและวับหายไป น้ำตายังคงไหลลินเพราะอยากกลับบ้านแล้ว ตัดสินใจจะเดินออกทางซ้ายที่มองเห็นภูเขาลูกนั้น เห็นวัดที่มีหมอกปกคลุมบางเบา เสียงระฆังดังแว่วมาจากทางโน้น ใช่แล้วเณรน้อยรีบเดินไปที่สะพานที่เป็นหุบเหวลึก มองลงไปด้านล่างมีนกกาบินขวักไขว่ สายหมอกลอยบางเบา ไปยังวัดฟากโน้นเห็นพระพุทธรูปช่างสวยงาม สองเท้าน้อยรีบวิ่งให้ไวที่สุด หยุดตรงประตูไม้โบราณแกะสลักลายไทยที่ไม่เคยเห็นมาก่อน สวยงามเหลือเกิน เณรน้อยใช้มือผลักเสียงระฆังดังก้องกังวานพร้อมกับแสงแดดแยงตา เณรน้อยยกมือขึ้นปิดตา เงียบงัน ผ้าเย็นเฉียบของหลวงลุงเช็ดที่ใบหน้า เณรน้อยลืมตาขึ้นและกอดหลวงลุงร้องไห้ เวลาเหมือนเนิ่นนานเหลือเกิน เณรน้อยกอดพร้อมน้ำตาไหลปู มีเพียงมือหลวงลุงที่ถูหลังเบาๆเหมือนปลอบโยน มองไปอีกด้านเณรหำถือกาน้ำชาควันกุ่นมาให้เพื่อนและน้ำตาคอเบ้า ทุกอย่างเข้าสู่สภาวะปกติ หลวงลุงยิ้มให้ด้วยสายตาอ่อนโยนขณะกวาดลานวัด เพราะอีกสามวันเณรน้อยต้องสึกแล้ว ไม่มีการพูดคุยเรื่องนี้อีกเลยแม้แต่กระเนนหำเพื่อนรัก เหมือนมองตาแล้วเข้าใจ วันลาสิกขาปู่พ่อเณรน้อยมารับกราบลาหลวงลุงครั้งที่สาม จบลงแล้วเงยหน้าขึ้น หลวงลุงกล่าวว่า เณรน้อยบางสิ่งบางอย่างมันเป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้วเจ้าโตขึ้นแล้วเจ้าจะรู้เอง ศรัทธาและความเข้าใจแล้วเจ้าจะเกิดปัญญา